ธุแล้วพร้อมกันย่อมือขึ้นถึงคู่หาบอนจ่าเบิง เสิร์เยอะพร้อมกันย่อมือขึ้นถึงคู่บาหาบอนแตงแล้วทั้งคู่กกผู้นั่งหน้าทั้งคู่บาผู้นั่งก่อนมึง โอ้ยขันว่าคู่พระแก้วให้ย่อขึ้นใส่หัวเอ้ยน้องเอ้ย พร้อมกันยกเพียงคอพร้อมกันย่อเพียงบาเบิ่ง เมื่อนี้แล้วตกมือสามยามมือเมน โอ้ยขันละเครื่องบอกครบเฮาได้หามาพอ ขันว่าของบ่พอเฮาได้หามาให้แนวใดทุกทุกสิ่งแนวแม้แต่ถ้วยอยู่หิงเอาลงล่างเม่นสุบายแล้วได้ โอ้ยขันละสาธุแล้วเทวบุตรอยู่กำฝ่ายขวาเทวดาอยู่กำฝ่ายซ้าย เมื่อนี้แล้วกดหนักงามเพราะละนี้พื้นแผ่นแทงเอ้ย ทั้งหลวงปู่ผู้อยู่นาทั้งหลวงตาผู้อยู่บ้าน ขันละแม่มือนี้ทั้งเจ้าที่บนบ้านทั้งเจ้าฐานบนอยู่แล้ว ผู้ข้านี้คุกเคงเข้ามาหาผู้ข้านี้ผู้ข้าเข้ามาเบิ่งแล้วได้ โอ้ยขันข่อยแม่มือนี้ขอให้หาบคือนาเคียง แม่มือนี้ขอให้เพียงคือหน้าต่างแล้วประตูเล็กให้เจ้าใส่ไล่ตอกแม่มือนี้ประตูนอกให้เจ้าใส่ไล่ยัน แม่มือนี้สาธุผู้ข้านี้สิได้เฮ็ดตามลายแล้วได้ ผู้ข้านี้สิได้ไม่ตามเงิน ได้ โอ้ยเคยสิพาเจ้าลินตามใจเจ้าปวดเงาทั้งหลายเอ้ย ขันสิพาเจ้าลินกลางคืนหอดมืออื่นแม่เอ้ยตื่นมือเศร้าวันนาจังยากัน เมื่อนี้แล้วมาหอดแล้วเจ็บแข้งบ่ให้เอามาหาเด้อแม่เด้อ ขันเจ็บขาบ่ให้เอามาไก่ตีมือบ่ให้ลอย ขันเป็นมอมปากซึ่งเรือปากสร้าง แห่งโอ้โค้งแม่นตาวคืนนาง อ้าวสัญญาสัญญาโฮโฮโฮ สัญญาโฮ โฮโฮ อ้าวขอเสียงดนตรีไปจักสามฮอบก่อนจังให้เพิ่น ทำรายการต่อไปอ้าว